ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับรายการ FUSGAMEROCK TV นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Beyond Gamer นะครับ โอเค วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Arma Cold War Assault Version หนึ่งจุดเก้าเก้า นั่นเองนะครับ โอเค เห็นว่าช่วงที่ Arma Sale นี่เกมนี้มันก็ฟรีอะฟรีตลอดหรือว่ามันต้องรีบไปกดนี่แหละ ผมไปกดแล้วมันถาวรให้เลยนะ ก็ถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่ง โอเค เล่นกันเลย อันนี้ก็ยังเล่นไม่เป็นอะเล่น mission แรกด้วย แต่ดูจากลักษณะเกมแม่งงองแงง <laughs> โอเค ดูเกียร์ เกียร์ เกียร์ โอ้โห เกียร์ เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย เอส เค มันเปลี่ยนได้นี่หว่า เอ็ม สิบหก เอ็ม หกสิบ เอส เค เอาปืนนี้ดีกว่า ก็ค่อนข้างจะดีนะฮะ Secondary Weapon มันไม่มีให้ ระเบิด Hand Grenade Grenade Hand Grenade เป็นยังไง ก็อันเดิมนี่หว่า เอ็ม หกสิบ Max เอาเอาเอามาทำไม อืม อืม เปลี่ยนดิ Grenade เอา Hand Grenade โอ้ไอ้เหี้ยกูว่ากูเป็น Hand Grenade ทุกอันนั่นแหละดีแล้วไอ้เหี้ย Magazine Handgun ไม่มีครับ โอเค continue
You're in position, Six. Now grab that truck and get out of there. Out!
โอเคครับ ถ้าเกิดไมค์ผมช็อตหรือมันซ่าอะไรนี่ก็ต้องขออภัยจริงๆครับ ไมค์เก่าไมค์เดิมทีนี่ก็เอาไปเคลมของอยู่นะครับ โอเค เรามาเล่น mission แรกกัน Find the car ตามหารถซะ เนี่ยเป้าหมายอยู่ใกล้ๆเนี่ย เฮ้ยเป้าหมายเป้าหมาย ไม่ใช่เป้าหมายสิ มาเนี่ย โอเค เก็บไปสองครับ เอ้ย เก็บไปสาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตายจนได้กู อื้อหือ หน้าแม่ง นองเลือดเลย
You're in position, Six. Now grab that truck and get out of there. Out!
เอา เอาไปไหนอะ เดินมาทางนี้ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยดีนะครับ เฮ้ย โอ้ยัดเข้มาถึงตายเลยเหรอเนี่ย โอ้ยเหี้ยเกมเถื่อนเอ้ย มาถึงไม่ทำเหี้ยอะไรก็ตายละ
Grab that truck and get out of there. Out!
แล้วดูชุดของทหารดิเฮียแม่งก็กลมกลืนกับแมปเหลือเกิน มอบ โอเค มอบ แล้วตรงโน้นมี ทหารไหมเอ้ยเจอแล้วหนึ่ง ยิง เออตายไปหนึ่งครับ เอ้ยมาอีก จะเหลืออะไรล่ะกูก็ยิงสิ Reloading โอเคชักกระสุน ชักกระสุนไม่ใช่ชักว่าว คานค่อยๆคานไปเรื่อยๆครับ <laughs> ลุกมาแม่งอันตราย <laughs> เกมแม่งงงแงงจริงอย่างที่กูคิด สมแล้วที่แม่งฟรี เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ เนี่ยกูจำได้ว่าแม่งมีเอเกสองตัวอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็มีจากทางนู้นด้วย หันไปดูรอบๆครับมีใครตามหลังหรือจะตุยตูดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับต้องดูคอยดูหลังไว้ อ่ามาช่วงนี้ละ ผมจำว่ามันยืนอยู่แถวๆเนี้ย แถวๆบ้านไอ้บ้านเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วมันอยู่ไหนล่ะ เอ้ยเหมือนเห็นอะไรแวบๆเฮ้ย มาแล้ว เฮ้ยยิงแม่ง ไปไหนไปไหนโอ้โหเหี้ยแม่งหลบทัน ไอ้ซาดแม่งหลบทัน เฮ้ย ผมไม่มีอะไร นั่นแหละเห็นไหมศพนอนกองอยู่เออยิงซ้ำสักที โอเคเราคานมากแม่งก็เสียเวลานะ เดินเดินไป เดินมั่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า ฮึบถึงณจุดนี้ก็ต้องหมอบนะครับ นั่นมีไอเกสองตัวอย่างนี้แม่ง จะไปเหลือซ้อแล้วแกรเนตสิ ตูม
Command, this is uh, Alpha. There's uh, been an accident.
นะ
Car's wasted.
ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ
Get back to Jordan and face the music, soldier. Out.
Meeting point ไปเร็ว อย่าตายนะ ตายนี่กูโกรธจริงๆอ่ะไอ้เหี้ย โอ้โหแปดร้อยเมตรกูต้องวิ่งครับ โอเคครับเราเป็นชายเชื้อชาติทหารเราต้องอดทนเป็นทหารมันต้องอดทนเข้าใจไหมไอ้สัตว์โอเคครับ แม่งไม่ไม่มีอะไรหากูไม่มีมุกครับ เอออีกอีกไกลครับ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งโอ้โหอะไรวะเมื่อไหร่ถึงเนี่ยโอเค วิ่งไปเรื่อยๆ เอาละครับท่านผู้ชมโอ้โห จังหวะนี้นะครับเราใกล้จะถึงแล้วนะครับโอ้ ไปไปอีกร้อยห้าสิบเมตรอีกนิดเดียว โอ้โหยูเซนโบคงจะสู้เราไม่ได้นะครับเนี่ย เราวิ่งมาไกลขนาดนี้ยูเซนโบนี่แบบ ไปเป็นแบบซีซ้ายเลยเป็นลูกศิษย์กูเลยนะยูเซนโบ โอเคครับอีกจิตเดียวจะถึงแล้วขอเลยมึงอย่ามีอะไรมาขัดขวางกูนะ เฮ้ยอ๋อพวกไอ้เหี้ยนึกว่าอะไร อ้าว ไหนเล่นอะไรทหารน้อย อย่าบอกนะ Restart continue continue สิพี่ เฮ้ย multiplayer ได้ ผมว่าแต่ อินเทอร์เน็ต เอส เค เซิร์ฟมีเยอะแยะแต่กูไม่เล่นว่ะวันหลังแล้วกัน โอเคครับ ก็ต่ออีกสักสัก mission หนึ่งก็ได้เออ mission อะไรดีครับ Sniper Team ไม่ไม่มีเหี้ย Clean Sweep Revenge การแก้แค้น เออ ผมว่ามันยาวว่ะเหี้ย โอเคครับก็ไว้ก่อนแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ พบกับรายการ FGR ใหม่ในครั้งหน้านะครับแล้วก็พบกับผม Beyond Gamer ได้ที่ ที่ Channel Beyond Gamer นะครับแล้วก็พบกับรายการ FGR ได้ที่ FUSGAMEROCK tv นะครับใครชอบก็กดไลค์แชร์กดแชร์ กดคอยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อะไรก็เอาเลยครับยินดีครับ แล้วก็วันนี้ก็ Beyond Gamer และรายการ Fusgamerock tv ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ